ดวงชะตาของชาวราศีมีนในเดือนกรกฎาคมนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนหรือเจ้าเรือนลัคนาของชาวราศีมีนคือดาวพฤหัสนะครับ การที่ดาวพฤหัสหรือดาวเจ้าเรือนตัวตนของคุณได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีณเรือนของตัวเองแบบนี้นะครับ เรียกว่ามีจุดของความเข้มแข็ง มีจุดของความมั่นคง มีจุดของการที่คุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตเป็นอย่างดีครับ เรียกได้ว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็มักจะได้รับความราบรื่นเป็นอย่างดีนั่นเองหรือนะครับ เรียกได้ว่าตลอดทั้งปีนี้นะครับก็จะมีเรื่องราวที่จะทำให้ชาวราศีมีนประสบความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนั่นเอง หรือจะต้องมีจุดของการลงตัวอะไรสักอย่างในชีวิตเกิดขึ้นนั่นเองครับ เพราะอิทธิพลของดาวพฤหัสเปรียบเสมือนกับดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกด้วยนะครับ ฉะนั้นการที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาอยู่กับตัวเองแบบนี้ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีแบบนี้นะครับ เขาเรียกว่าต่อให้ชาวราศีมีนเจอวิกฤตของชีวิต เจอปัญหาของชีวิตที่เข้ามานะครับ คุณจะสามารถที่จะฝ่าฟันและก็ผ่านพ้นไปได้อย่างแน่นอนนั่นเอง หรือเรียกว่าทุกๆปัญหาทุกๆ อุปสรรคคุณเคลียร์ไปได้หมดเลยครับ แถมจะมีเรื่องราวดีๆ ที่จะส่งมอบให้กับคุณ จนทำให้คุณมีความมั่นคงเกิดขึ้นในชีวิตของคุณได้อย่างแน่นอนเช่นเดียวกัน ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องการงานของชาวราศีมีนกันบ้างนะครับสำหรับดาวเจ้าเรือนการงานก็จะเป็นดาวดวงเดียวกันกับดาวเจ้าเรือนตนุลักษ์ของคุณนั่นแหละครับ ก็คือดาวพฤหัสนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นอิทธิพลของการที่เรียกว่าเจ้าเรือนการงานมาเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนตัวเองแบบนี้ เรียกว่าส่งผลด้านดีส่งผลด้านบวก ให้กับชาวราศีมีนก่อเกิดเรื่องราวของความเข้มแข็งกันอย่างมากมายเลยทีเดียว โดยเฉพาะใครคาดหวังเกี่ยวกับการงานที่มั่นคง ต้องบอกว่าในช่วงเวลานี้นะครับหรือในเดือนนี้ก็ถือว่าลงตัวเป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับ มีความมั่นคงเกิดขึ้นได้สูงเลยทีเดียว จะได้เจอกับงานที่ถูกใจ จะได้เจอกับงานที่ใช่ในชีวิตของคุณสักทีนั่นเองครับ หรือผู้หลักผู้ใหญ่นะครับก็จะสามารถนะครับเกื้อกูลนะครับหรือให้ผลประโยชน์ที่ดีกับคุณเกิดขึ้นได้นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับถ้าเกิดคุณทำงานอะไร ไม่เข้าตาเจ้านายไม่เข้าตาผู้หลักผู้ใหญ่ในเดือนนี้แหละครับ ก็จะทำอะไรก็จะเริ่มดีแล้วนะครับ หรือในเดือนนี้แหละครับที่จะทำอะไรก็มักจะเจอเรื่องราวของความสำเร็จก่อตัวขึ้นมานั่นเองครับ ใครคาดหวังเกี่ยวกับตำแหน่งที่สูงขึ้น ก็มีโอกาสที่จะสมปรารถนา ใครคาดหวังการเปลี่ยนแปลงงาน แล้วจะต้องได้ดีกว่าเดิม ก็จะสมปรารถนาตามมาเช่นเดียวกันนะครับ เรียกได้ว่าการงานก็จะมีแต่จุดที่ดีๆ การงานก็จะมีแต่จุดที่บวกๆที่จะส่งผลลัพธ์ด้านความสำเร็จให้กับชาวราศีมีนอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวแหละครับ จึงส่งผลทำให้นะครับชาวราศีมีนจะมีเรื่องราวของความสำเร็จที่ชัดเจนมากๆเลยทีเดียว เกี่ยวกับการงานของคุณที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้นั่นเองครับ ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องการเงินของชาวราศีมีนกันบ้างนะครับสำหรับดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวราศีมีนก็คือดาวอังคารนะครับ การที่ดาวอังคารของคุณนะครับโคจรได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนตัวเองแบบนี้ เรียกว่าการเงินมีจุดของความมั่นคง การเงินมีจุดของการเข้มแข็ง การเงินมีโอกาสที่คุณจะได้เงินก้อนใหญ่ เงินก้อนโตเกิดขึ้นได้สูงเลยทีเดียวแหละครับ โดยเฉพาะหลังจากวันที่ 7 กรกฎาคมนะครับ เพราะเนื่องจากว่านะครับดาวอังคารของคุณได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีอยู่ณเรือนของราศีเมษนั่นเองครับ และนะครับอิทธิพลของการที่ราหูเข้ามาประกบคู่ด้วย อาจจะเป็นลักษณะของการที่มีเงินเยอะก็จริงได้เงินมามากก็จริงนะครับแต่ก็ต้องระมัดระวังรายจ่ายที่เข้ามาเยอะเช่นเดียวกันเพราะราหูอยู่ในเรือนเงินก็เรียกว่าเป็นเกณฑ์การที่ถูกราหูค้นทรัพย์ได้ด้วยเช่นเดียวกันอีกอย่างนึงครับดาวมฤตยูนะครับที่อยู่ในเรือนการเงินนี้ก็ค่อนข้างที่จะบ่อนทำลายการเงินที่ทำให้คุณเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองครับเพราะว่าถ้าเปรียบเสมือนกันก็คือดาวมฤตยูจะเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนกุมซึ่งเรือนกุมของคุณมาจากภพวินาศมฤตยูมาจากวินาศอยู่ในเรือนเงินเรียกได้ว่าการเงินมีจุดของการรั่วไหลการเงินมีจุดของการเก็บไม่ได้นะครับแต่ต้องบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างด้านการเงินของคุณจากนี้ไปตั้งแต่7กรกฎาคมถือว่าเป็นการเงินที่ดีมากๆนะครับลงตัวมากๆเพราะมฤตยูถึงคราวที่เขาจะย้ายเรือนแล้วนั่นเองครับเรียกว่านะครับมฤตยูมาเบียดเบียนเรื่องการเงินของชาวราศีมีนตลอดระยะเวลา7ปีเต็มๆนะครับแต่นะครับหลังจากวันที่7กรกฎาคมเวลา 14:26 น.มฤตยูจะยกจากเมษเข้าไปสู่ในเรือนของพฤษภสักทีนะครับเรียกได้ว่านะครับชาวราศีมีนนะครับได้เฮกันเลยทีเดียวนะครับเกี่ยวกับการเงินที่คุณจะเริ่มดีขึ้นอย่างมากๆเลยทีเดียวต้องบอกว่ามฤตยูที่อยู่ในเรือนเมษนะครับเรียกได้ว่ามฤตยูอยู่ในเรือนธาตุไฟมีความร้อนแรงกันอย่างเต็มที่โดยปกติความหมายของมฤตยูเองก็เป็นลักษณะของการฉับพลันทันใดหรือเป็นเรื่องราวของการเร่งรีบเร่งร้อนอยู่แล้วเมื่อมาอยู่ในเรือนไฟก็จะยิ่งร้อนกันไปใหญ่นะครับยิ่งจะเกิดผลรุนแรงเข้าไปใหญ่นะครับและแถมดาวเจ้าเรือนของราศีเมษยังเป็นอังคารอีกนะครับเพราะฉะนั้นการที่นะครับเจ้าเรือนอังคารหรือเจ้าเรือนเลข3อยู่กับเลข0แบบนี้เขาเรียกว่า3กับ0เป็นดาวคู่อุบัติเหตุเรียกว่ามีเกณฑ์การที่จะแตกหักกันได้ก็จะส่งผลความที่จะทำให้ชาวราศีเมษมีปัญหาด้านการเงินถึงเงินเข้ามาเยอะถึงเงินเข้ามามากแต่ก็มีจุดของการที่มีรายจ่ายสูงเช่นเดียวกันนั่นเองและนะครับเมื่อมฤตยูยกออกไปในวันที่7กรกฎาคมนะครับคุณก็จะโล่งขึ้นเยอะเลยทีเดียวเพราะว่าเปรียบเสมือนกับยกภูเขาออกจากอกนะครับมฤตยูเมื่ออยู่กับดาวบาปเคราะห์ก็จะส่งผลลัพธ์ที่เสียหายอย่างยิ่งเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นอิทธิพลที่มฤตยูอยู่ทั้งกับดาวราหูอยู่ทั้งกับดาวอังคารแบบนี้ก็ยิ่งส่งผลลัพธ์นะครับที่นะครับบั่นทอนมฤตยูให้ส่งด้านเสียหายเกิดขึ้นทำให้ชาวราศีมีนนะครับรู้สึกว่ามีเงินเข้ามาแต่ก็เก็บไม่ได้นะครับเก็บไม่อยู่นะครับหรือความสำเร็จด้านการเงินของคุณสุดท้ายก็ไม่สำเร็จเป็นชิ้นเป็นอันสักทีนะครับเพราะฉะนั้นจังหวะนี้แหละครับ7กรกฎาคมมีโอกาสที่คุณจะเก็บเกี่ยวหรือมีโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จด้านการเงินกับเขาเกิดขึ้นได้แล้วนั่นเองครับแต่ก็ต้องมาลุ้นกันต่อแหละครับว่าอิทธิพลของการที่ดาวมฤตยูย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนพฤษภนะครับต้องมาลุ้นกันว่าในเรือนพฤษภตรงนี้นะครับมีดาวตั้งรับอะไรอยู่ในเรือนนะครับเพราะถ้าเกิดนะครับมฤตยูย้ายเข้าไปปะทะกันกับดาวบาปเคราะห์อย่างราหูอย่างอังคารหรือนะครับอย่างดาวเสาร์แบบนี้นะครับหรืออาทิตย์แบบนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะส่งผลลัพธ์ที่เสียหายหรือส่งผลลัพธ์ด้านลบให้กับเจ้าชะตาเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่นะครับถ้าเป็นเรื่องราวของการที่มฤตยูจะส่งผลด้านดีด้านบวกเขาก็ต้องไปเจอการปะทะกับดาวศุภเคราะห์นั่นเองครับเรียกว่ามฤตยูไปจ๊ะเอ๋กับดาวศุกร์ที่ตั้งรับอยู่ในพื้นชะตาเดิมมฤตยูไปเจอปะทะกับดาวพฤหัสที่ตั้งรับอยู่ในพื้นชะตาเดิมหรือมฤตยู ประทะกับดาวพุธที่ตั้งรับอยู่ในพฤษภนะครับในดาวเดิมของชะตาของชาวราศีมีนสิ่งเหล่านี้ก็จะส่งผลด้านบวกด้านดีให้กับชาวราศีมีนกระตุ้นให้มฤตยูส่งผลลัพธ์นะครับในด้านดีๆเกิดขึ้นให้กับเจ้าชะตานั่นเองครับแต่เรียกว่าอย่างน้อยๆภาพรวมนะครับก็เรียกว่าการที่มฤตยูออกมาจากเรือนเงินดีขึ้นเยอะแหละครับสำหรับชาวราศีมีนก็เฮกันไปได้เลยแหละครับสำหรับในช่วงจังหวะที่ดาวมฤตยูย้ายเข้ามาแล้วนั่นเองครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวของความรักของชาวราศีมีนกันบ้างนะครับสำหรับดาวเจ้าเรือนความรักของชาวราศีมีนก็คือดาวพุธการที่ดาวพุธของคุณนะครับโคจรไปอยู่ในเรือนของมิถุนนะครับเรียกว่าพุธตำแหน่งนี้นะครับได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีมีความมั่นคงมีความเข้มแข็งทำให้ความรักของชาวราศีมีนก็เป็นจุดที่ลงตัวกันเป็นอย่างดีจุดที่นะครับค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีมีความเข้าอกเข้าใจเกี่ยวกับความรักกันเป็นอย่างดีนะครับใครที่มีคู่อยู่แล้วก็จะมีเกณฑ์การที่จะมาวางแผนร่วมกันกับความรักครับว่าจะอยากซื้อบ้านซื้อรถซื้อทรัพย์สินร่วมกันหรืออยากพัฒนาความสัมพันธ์ให้เติบโตขึ้นหรือมีเกณฑ์การที่จะตกลงปรงใจในการที่จะสานสัมพันธ์นะครับพัฒนาไปจนถึงขั้นแต่งงานได้ด้วยสำหรับคนที่ยังมีความรักที่ยังไม่ได้แต่งงานร่วมกันนั่นเองเรียกได้ว่านะครับช่วงจังหวะที่ลงตัวของคุณในด้านความรักของคุณนั้นในช่วงตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่12กรกฎาคมครับถือว่าเป็นจุดที่ลงตัวกันเป็นอย่างดีกันเลยทีเดียวครับที่จะทำให้คุณนะครับมีเรื่องราวดีๆโอกาสดีๆเกิดขึ้นในชีวิตนั่นเองครับถ้าเกิดใครนะครับคิดจะเริ่มต้นอะไรก็แล้วแต่ในช่วงเวลานี้ก็ถือว่าลงตัวกันเป็นอย่างดีตลอดทั้งเดือนกันเลยทีเดียวครับเพราะว่าถึงแม้ดาวพุธจะย้ายเข้าไปในวันที่12เข้าไปสู่ในเรือนกรกฎแต่ในเรือนกรกฎนั้นก็ยังถือว่าเป็นภพเรือนแห่งการริเริ่มหรือการเริ่มต้นอยู่ดีแหละครับเพราะว่าเป็นภพปุตตะนั่นเองครับฉะนั้นอิทธิพลของการที่เรียกว่าดาวปัตตนิหรือดาวคู่ครองดาวความรักอยู่ในเรือนปุตตะเขาก็ยังเรียกว่าดาวแห่งการเริ่มต้นหรือความรักที่จะได้ก่อตัวขึ้นมาได้ด้วยเช่นเดียวกันส่งผลทำให้นะครับถ้าเกิดนะครับความรักของคุณที่ยังโสดอยู่ก็จะมีโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้ตลอดทั้งเดือนกันเลยทีเดียวที่จะลุ้นได้เกี่ยวกับความรักดีๆเข้ามาและคนรักที่จะเข้ามาสู่ชีวิตคุณครับของชาวราศีมีนก็ถือว่าเป็นความรักที่ดีที่ลงตัวที่สำเร็จและก็มีโอกาสที่จะได้เจอรักแท้กันเลยทีเดียวแหละครับเพราะช่วงจังหวะนี้ดาวพฤหัสมากุมลัคนาของคุณถ้าเกิดเจอคู่ในจังหวะที่พฤหัสสัมพันธ์กับลัคนาหรือมากุมลัคนาแบบนี้จะได้เจอคู่ที่ถูกใจจะได้เจอคู่ที่ดีจะได้เจอคู่ที่สุขและก็สมหวังเกิดขึ้นได้สูงนั่นเองครับฉะนั้นต้องดีใจด้วยนะครับสำหรับในเดือนนี้สำหรับคนที่ยังโสดอยู่ต้องบอกว่านะครับมีโอกาสที่คุณจะสละโสดเกิดขึ้นได้กับเขาเกิดขึ้นแล้วนั่นเองครับส่วนสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วตลอดทั้งเดือนก็ถือว่าเป็นอะไรที่ลงตัวครับถือว่าเป็นเดือนที่ดีเลยครับเกี่ยวกับความรักของคุณเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอะไรที่นะครับค่อนข้างที่จะเข้าทางคุณทั้งหมดเกิดขึ้นนั่นเองครับและนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีมีนในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับต้องบอกว่านะครับสำหรับชาวราศีมีนในเดือนกรกฎาคมนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ perfect เลยทีเดียวครับคุณจะได้เจอแต่เรื่องราวดีๆคุณจะได้เจอเรื่องราวที่จะทำให้คุณนะครับมีแต่ความสุขความบริบูรณ์ทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสำเร็จด้านการงานความสำเร็จด้านการเงินความสำเร็จด้านความรักนะครับโดยเฉพาะด้านการเงินของคุณเลยครับพ้นวิกฤตสักทีครับเพราะว่ามฤตยูที่เล่นงานคุณตลอดระยะเวลา7ปี เขาได้ย้ายออกไปแล้วนั่นเองครับแต่การย้ายออกของมฤตยูนี้นะครับก็เป็นการย้ายออกชั่วคราวเท่านั้นเพราะว่านะครับในช่วงจังหวะของวันที่1ธันวาก็จะถอยหลังพระองศาเข้ามาอีกครั้งก็ค่อยเหนื่อยอีกครั้งนะครับหลังจากวันที่1ธันวานั่นเองครับแต่ตอนนี้ก็ถือว่านะครับเป็นเดือนที่ดีเลยทีเดียวที่จะทำให้ชาวราศีมีนมีความสุขมีความสำเร็จและก็ลงตัวในทุกๆอย่างในเดือนกรกฎาคมนี้นั่นเองครับแล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับคำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้2คนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมี3ปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่1คือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่2นะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่3คือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและ3สิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียวแอดไลน์ของผมมาได้เลยครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ